ไปหลังจากไปส่งทหารมาแล้ว งานรองรับอยู่บ้านหลายหลายจ้ะ งานหลายคักพู้นน่ะเบิ่งดูสิเอาให้เบิ่งพู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะเบิ่งดู งานรองรับอยู่บ้าน หลาย ยังบ่ทันแล้วพู้นน่ะ อันล้างแล้วก็ได้แก้วยังค่ะ นี่ล่ะงานของอัน ผู้อยู่เนาะ <laughs> ผู้ไปก็ไปทหารผู้ไปก็ไปแล้วละ ส่งขึ้นรถแล้ว โทรกลับมาหายายแล้ว กินข้าวเที่ยงเทิงรถว่าซั่น เลาว่าอีแม่กินไปข้าวเที่ยงว่าซั่น โอ้ยแม่กินยามใดแม่ก็ได้ดอกแม่บ่ได้ยากซั้นดอก กินแล้วเด้ว่าซั่น พากันกินข้าวเด้อว่าซั่น ทหาร <laughs> ห่วงพ่อตากับแม่ยายโทรมาเปิดกล้องแหน่บักหล่าบ่เปิดดอกว่าซั่น <laughs> ย้านแบตเบิดว่าซั่นว่า <laughs> งานอยู่บ้านบัดนี้ล้างถ้วยซั้นตั่ว
มันคือเป็นให้แท้ตัวนี้ไหมอืม อืม อืมเนาะ
ตัวขาวๆ
เออ
คักตัวมันเคยกินนำกันเนาะ
จับไปขายที่นี่
แต่มื้อวานยามมื้อแลงเด้พี่น้องล้างถ้วยนี่ กว่าสิได้อั่น นั่นไว้ล้างบ่แล้ว เพิ่นมาค่ำ เมียแรงเนาะ เมียแรงก็ เอ้ามื้ออื่นเช้าจั่งล้างนั่นยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็ไปหาไปส่งอั่นทหาร
เดี๋ยวก็ส้นตกไว้แล้วหันเนี่ย
แต่เช้าบัดนี้ก็ บ่ายหั้นตั่วบัดนี้
ขาสิส้นนั่นนั่นตกไว้แล้วหันนี่
บ่ายมาก็มาล้างหั้นตั่ว ก็ยากเจ้าของคือเก่าหั้นล่ะค่ะ เฮ็ดไปล้าง เหลือหลาย บ่อยากฮาก หลายคัก บัดนี้ล้างแล้วก็สิพาจัด อัน นั่นเดะบัดนี้ <laughs> จัดลง ลังไว้เนาะ สำบายแหน่แต่ว่าเราล้างแห้งแล้วเราก็เก็บลงลัง ไว้ก็บ่ยาก ยามนั้นเราก็มาลูบลูบเอา ก็แล้ว ถ้วยมีเท่าใดก็ใช้เบิดแหล้วงานเนาะ แล้วแต่เจ้าละบาดทีนี้เจ้าสิล้างเอาก็ล้างตั่วเจ้าบ่ล้างก็แล้วแต่เจ้า เคลียร์ของ เคลียร์ของยังบ่ทันแล้วอยู่ ไคอยู่ ว่าบ่ได้ไปเอาของผู้ใดเนาะ มีแต่ของเจ้าของ จัดงานยามใดก็ได้ มีแต่ของเจ้าของบ่ได้ไปยืม บ่ได้ไปยืมถ้วยยืมชามเพิ่น คันแม่นไปได้ไปยืมน่ะพอแรงพี่น้อง งานติดกันหลายงาน <laughs> งานติดกันหลายงาน คันแม่นได้ไปยืมแม่นพอแรง เทิงงานบุญกฐินบ้าน เทิงงานอั่น ตักบาตรหาผู้ วายชนม์ จั่งซี้ล่ะ อั่น <coughs> กาผักไว้รึมันยุบแล้วบุบ่ได้รด สองมื้อแล้ว บ่มีผู้ไปรดให้อยู่ ย้านยุบแล้วอยู่ ยุบก็กล้าใหม่เท่านั้นล่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด
ตาตาเขา
โอ้ย ลืมตากผ้า เอิ้นบักทำออกมาตากแหน่ แม่
เขาก็นอนอยู่เนาะ
ลืมคาว
เขาก็นอนอยู่
เอาตากแหน่มันสิบ่แห้ง ลืมลืมลืมเบิ่งดูพี่น้อง <laughs> ซักผ้าไว้ให้ลืมตากผ้าบัดนี้ ซักผ้าแต่มาฮอดพู้นน่ะ ลืมคักลืมแหน่ ช่วยกันช่วยกัน งานกิจกรรม สูตรกวาน
มันของไปหลายคน
ล้างแล้วเราก็สิเอาไว้ให้มันแห้ง จั่งค่อยสิ อั่น เก็บลงลังเนาะ รับได้อยู่ดอกถ้วย อั่น ร้อย ร้อยคนนี่รับได้อยู่ คันเกินนั้นบ่ได้ค่ะ เกินนั้นต้อง ต้องเช่าเพิ่นล่ะ แต่ว่าวางร้อยคนนี่รับได้
ที่เพื่อนอยู่ว่างๆเนาะ
บ่ได้หาแหม บ่ได้หามันก็บ่มาแล้ว คันหามันก็มาโลดแหล้ว งานใดมันก็มาเดะล่ะ คันไปหามัน ไป ไปบ่เห็นแล้วก็เลยบ่ได้ไปอีก มันยากหลาย แล่นหาต่อ เอาตามนี้ล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย